ปีนี้หลงเหลงนะคะไม่เป็นไรค่ะอย่ามากันเยอะเลยค่ะสงสารเด็กมัน
เออ น้องๆกินอะไรข้างหลังหรือยังคะ กิน
กินอะไรที่ประตูหลังหรือยัง ยังนะคะ
ขันโตกค่ะขันโตกเรามีขันโตกเยอะมากปีนี้
เป็นวัฒนธรรมการกินแบบชาวพื้นเมืองนะคะ
พื้นเมืองล้านนานะคะ
ข้างหน้านี่ทั้งสิ้นนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นลาบจิ้นลาบซ่าจิ้นอ่อมนะคะ แม่เลี้ยง
ไม่เลี้ยง
แม่ก็เลี้ยงหนูค่ะ แม่ไม่เคยทิ้งหนูค่ะแม่เลี้ยงหนูมาตลอด
วันนี้ก็ต้อนรับน้องๆทุกคนนะคะเมื่อเช้าเราจากการเหน็ดเหนื่อยมาหลายวันนะคะ
ใช่ค่ะแต่เราก็ฟินเวอร์ด้วยการแสดงชุดนปชนะคะ แดงเถือกทั้งสารคามทั้งลานสักเลยนะคะ
งดงามอลังการมากนะคะวันนี้จะทำให้น้องๆได้แบบผ่อนคลายบ้างนะคะ
งดงามอลังการค่ะ งานก็เลือกมาหลายคนเลยค่ะไปผ่อนคลายกันข้างหลัง จะเสียเวลาจะเสียเวลาทำไม
อ๋อ เจ๊เหนื่อยเจ๊ต้องสอนไม่ได้เตรียมการสอนเจ๊จะปิดลำปางแล้ว
ไม่เมื่อเช้าชีคือหนูน้อยหมวกแดงคนนั้นใช่ไหม
อ๋อ
ตอนแรก
ป้าที่มาขายหวยอ่ะ
ไม่ค่ะตอนแรกชีบอกว่าเป็นหนูน้อยหมวกแดงแต่ดูไปดูตอนแรกครั้งแรกคือเหมือนแบบคนไข้มะเร็งคีโมค่ะ แล้วก็แบบอยากมาร่วมงานไหว้ครูเลยใส่หมวกแดงมาร่วมงานน่ากลัวมาก
มีน้องๆบอกว่าอุ๊ยป้านี่เอามาหวยมาขายก็
หัวไปทางสิ้นไปทางเสื้อไปทางนะคะ แมทชิ่งได้ดีมากนะคะ
สวยงามอลังการมากมายเลยค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆที่ร่วมกันจัดงานไหว้ครูของเราได้ประสบความสำเร็จเมื่อเช้านี้ค่ะปรบมือปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
อ่าปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะ
ภูมิใจไหมภูมิใจไหมไปคลิกดูนะไหว้ครูวิจิตรศิลป์ห้าสี่อะไรเงี้ยโอ
อุ้ย้ทุกเว็บนะคะ โดยเฉพาะ เฟซบุ๊ก ของอาจารย์เปิ้ลนะคะ คนแรกเลยค่ะ
นะคะสวยงามอลังการมากค่ะ
วันนี้เรามีโชว์ดีโชว์เด็ดอะไรบ้าง
มีค่ะ มีโชว์ดี
ดูข้างหลังนี่เหมือนดอกไม้ชุด ห้าพัน วันสวดวันแรกเลยนะคะ เหมือนไหมคะเหมือนดอกไม้ชุด ห้าพัน คืนสวดคืนแรกเพราะว่ามันจะรีบไงหาดอกอะไรไม่ได้ก็เอาดอกพวกนี้
ไม่ ถ้ามันมีตัวหนังสือก็จะดูเหมือนงานแต่งงานนะแต่นี้มันไม่มีอะไรเลยก็คือผ้าม่านจีบอะ
ก็รอ รอเอาโลงมาวางนะคะดูแกรนนะคะจุดนี้ งามมากนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาเมื่อกี้เรามีนักร้องแบบ ใส่ชุดไม่สวยกันไปแล้วอ่ะนักร้องรับเชิญ
นักเล่าแต่ไม่สวยคืออะไร
นักร้องขั้นเวลา
อ๋อเดี๋ยวเรามีคือตอนนี้ เราต้องตามกระแสสังคมบ้างนะคะ
เออ
นอกจากเราจะเป็นผู้นำทางด้านครัวแห่นะคะคือจะพุ่งเชื่อสิเดี๋ยวแห่นางเทียนเทคโนนะจะต้องก๊อปเราไปนะ ไปรอดูนะแห่นางเทียนที่เทคโนนะเพราะเมื่อเมื่อเช้าเขามาส่งคนส่งสายสืบมาดูเราแล้วนะคะ
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าเขาพรรษา อ่ะเดี๋ยวเรามาพบกับศิลปินอะไรนะ
ศิลปิน เอ็นเจ
นิวจิ๋ว เอ็น เจ
เอ็น เจ
เอ็น เจ นะคะรอแล้วได้อะไร
ไม่ เธอไม่น่าบอกว่าเป็นนิวจิ๋วรอให้มาหลอกจบแล้วให้เขาทายว่า
เอาเหรอ
เขาเขารู้จักไหมอย่างนี้ดีกว่า
นึกว่าอะไรนะ ตู่ดารณี
ตูธรณี กะหลิวอาจาริยาร้อง cover กันนะคะ
เออ รู้จักไหมคะตู่ดารณีเป็นนักร้องเพลงคำเมืองนะคะ
หลิวอาจาริยาเป็น
ก็นักร้องลูกทุ่ง
เขาบอกว่าชีเป็นคนต้นต้นร้องเพลงอะไรนะเพลงคันหูหลิวอาจาริยาเจ้าหลิวอะไรนะ
เหรอไม่รู้
เออมันเป็นคนแล้วคนร้องคนแรกอะไม่ดังแต่อีที่แบบเดิบเดิบเดิบล่ะเอออีเทอร์โบอะดังเวอร์
วงเทอร์โบด้วยเหรอ วงเทอร์โบนะคะ
วงเทอร์โบนะคะ
ปีหน้าเราจะจ้างมางานลูกทุ่งวิจิตรศิลป์ของเราฉลองสามสิบปีนะคะ
แล้ว
เราจะได้สอบสวนกันทั้งคณะเลยนะคะ
จะกลัวอะไรกับการสอบสวน ถามดิฉันนี่เรื่องแบบ ขึ้นโรงขึ้นศาลเมาไม่ขับเนี่ยใครมีปัญหามาถามดิฉันคนแรกเลยนะคะ เดี๋ยวจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังคือกระเทยเนี่ยก็แบบเป็นคนพื้นเมืองอะเนาะก็จะกลัวการว่าถ้าเข้าคอกเนี่ยมันจะทำให้เราแบบคืดแก่นี่เนาะ เท่าไหร่
ไม่รับเครื่องดื่มกับคนแปลกหน้า
ยังไม่รับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะเพราะเดี๋ยวขับรถมึงแค่แค่นี้ก็โดนไป อย่าค่ะ
ห้ามดื่มห้ามดื่มห้ามดื่มน้ำองุ่นต่อหน้าน้อง
ห้ามดื่มสุราในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นี่ไม่ใช่สุราเป็นโลหิตของพระผู้เป็นเจ้า
เอาเลือดเนื้อมาหน่อยสิเราเนื้อพุทธเจ้าเออพุทธเจ้า
ไม่กิน ถ้ากินคือจะเป็นสับเปลือนะ สับเปลือเขาจะมีความเชื่อว่าถ้ากินเนื้อคนที่เผาเนี่ยจะแบบว่า
มันจะขาดแบบเออมันจะสะกดวิญญาณได้
มันจะขามไง รู้จักพี่อรุณบอดี้หกสิบเก้าไหม เป็นรุ่นพี่ปีสามใช่ไหมปีสามปีสอง
ปีสองปีสอง
อรุณปีสามอืม
ปีสามแล้วเหรอ อ๋อ
ระวังนะอย่าไปให้มันจับเนื้อต้องตัวนะน้องปีหนึ่ง
มันจะแอบจิกเนื้อเราไปกินแล้ว
ไม่ ไม่ใช่จับปุ๊บตายเลย มันบอกว่าผมนะปิดเทอมอะไรวันหยุด long weekend อะไรเนี่ยกลับบ้านไม่ได้เลยกลับกลับนครสวรรค์ไม่ได้เลยเพราะกลับทีไรปุ๊บคนตายทันทีคือ
นครสวรรค์
หลอดเป็นผู้สืบสายเลือดการทำ
เป็นสัปเหร่อ
ชาปนกิจนะคะ
อ๋อ ชาปนากร
ชาปนากรโอ้ดูชื่อเก๋นะ นายชาปนากร
นายชาปนากรนะคะ
แปลว่าสัปเหร่อ เดี๋ยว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 ค่อยมาเล่าเรื่องเมาไม่ขับรอบสองเดี๋ยวตอนนี้เราฟังบทเพลงเพราะบ้างไม่เพราะบ้างจากนักร้องเสียง
อ่ะ
mass mass เสียงตลาดตลาดนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับนิวจิ๋วค่ะ
ค่ะ